ใครนะครับที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำประกันสุขภาพอยู่ลองฟังข้อมูลชุดนี้ดูเนาะเผื่อมันจะเป็นรูปแบบที่เหมาะสมกับเรามากกว่านะครับ ก็ถ้าคนที่ดูเรื่องของประกันสุขภาพมาบ้างแล้วนะครับก็คงจะพอทราบว่า ประกันสุขภาพเนี่ยมันเป็นแบบเบี้ยปรับเพิ่มตามอายุหมายความว่า เบี้ยของประกันสุขภาพเนี่ยมันจะปรับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ลองดูตารางเบี้ยเนาะในช่วงอายุสัก70อายุ70 80เนี่ยโอ้โหเบี้ยประกันคือแบบ พุ่งไปแบบ2 3 4 แสนเลยก็มีนะสำหรับความคุ้มครองสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้มันจะมีประกันสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบแนะนำให้คนที่รู้จักมากๆเลย มันเป็นประกันสุขภาพแบบเบี้ยคงที่ตลอดชีพนะครับผม ฟังก์ชันของมันความคุ้มครองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ แทบจะเหมือนกับไอตัวประกันสุขภาพแบบเบี้ยปรับเพิ่มตามอายุเลย สิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าเบี้ยมันคงที่ เป็นแบบเส้นตรงอย่างนี้เลยนะ และเราเนี่ยสามารถวางแผนได้ว่าเอ้ยเราอยากจะส่งเบี้ยไปจนถึงอายุสัก60 70 ปี และหลังจากนั้นเราก็ยังมีประกันสุขภาพคุ้มครองเราไปตลอดชีวิต หรือมันสามารถ add on ได้แม้กระทั่งว่าถ้าเกิดเราแจ็คพอตใช่ไหมครับทำประกันสุขภาพไป แล้วเกิดตรวจเจอโรคร้ายแรง หรือประสบอุบัติเหตุทุพพลภาพอะไรอย่างเงี้ย มันมีสัญญาที่แบบ add on เพิ่มเข้าไปว่าเอ้ยถ้าคุณเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเลวร้ายแบบนั้นขึ้นกับคุณอะ เบี้ยประกันอะคุณไม่ต้องจ่ายต่อแล้วนะบริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายต่อให้ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีประกันสุขภาพไปตลอดชีวิตเหมือนกันเลย มันเป็นอะไรที่แบบโดดเด่นมากกว่าประกันสุขภาพแบบปกติมากๆซึ่ง แบบประกันอันนี้เขาเรียกว่าประกันควบการลงทุน Unit Link และผมคิดว่า บริษัท AIA เนี่ยน่าจะเป็นเจ้าใหญ่แล้วกัน ที่ครองตลาดในกลุ่มนี้อยู่แล้วก็น่าจะมีบริษัท AIA เพียงบริษัทเดียวนะครับที่มีสัญญาเพิ่มเติมที่แบบว่า เจ็บป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือว่าทุพพลภาพ แล้วบริษัทจะจ่ายเบี้ยต่อที่เหลือให้ทั้งหมดนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจประกันสุขภาพแบบเบี้ยคงที่เนาะ ก็ติดต่อเข้ามาปรึกษาก็ได้ครับสวัสดีครับและนี่คือปรึกษาประกันกับกิตตา